ได้พุงปลาช่อนเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ ใส่ลูกโดดก็ใส่ไอ้ ใบมะกรูดลงไปก่อนพี่น้อง พี่อ้วนก็จะเอาเครื่องแกงลงเลยเด้อ เอาเครื่องแกงลงเลยพี่น้อง พุงพุงปลาช่อนพี่น้องอู้อู้พุงปลาช่อนเด้อพี่น้อง เอาอันเครื่องแกงใส่ปั๊บก็คนดีๆที่นี่พี่น้อง คนใส่กันเลย ใส่ผงนัวไปหนึ่งช้อนโอเค ที่ขาดไม่ได้พี่น้องปลาร้าจัก จักนิดนึงพี่น้องน้ำปลาร้าเด้อ ขนาดนี้กำลังหอมพี่น้อง ตามด้วยน้ำลังคกเลยพี่น้องเอ้ย วับโอเค ทีนี้พี่อ้วนจะไปตั้งเด้อพี่น้องคนดีๆ พุงปลาพี่น้องพุงปลาช่อน จะออกมายังไงไม่รู้ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เอาไปตั้งไฟก่อนพี่น้อง เดือดแล้วที่นี่เราก็ใส่ แมงลัก ใบหอม ผักชีเลยพี่น้อง อู้เด้อพี่น้องเอ้ยอู้ใส่ ใส่ปลาขอ มกใส่ปลาขอป่ะ อู้ใส่ปลาขอพี่น้อง ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้องไม่ใช่ปลาขอปลาขอภาษาลาว <laughs> ปลาช่อนภาษาไทยพี่น้อง โอ้ สีสันสวยงามเลยพี่น้องสุกๆโอ้ หมุนเลยพี่น้องเอ้ย บางอันก็หมุนบางอันก็ไม่หมุนพี่น้อง เดี๋ยวเขาเดือดตั้งหน่อยก็สุกแล้วพี่น้อง อู้ อู้อันพุงปลาช่อนพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้รสชาติจะมาจังไหนครับน้ำปลาจังหน่อยพี่น้องเอ้ย น้ำปลาไปจังหน่อยพี่น้อง กำลังเดือดเลยพี่น้องกำลังจะสุกพี่น้อง เดี๋ยวก็ตักเสิร์ฟแบบหอมๆเลยพี่น้องเอ้ยอืม หมุนเลยพี่น้องเอ้ยใส่ปลาพุงปลาคอ นัวเอเล่เลยพี่น้องแซ่บๆเลยมื้อนี้ โอ้พุงปลาช่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พุงปลาช่อน แซ่บๆนัวๆเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนในอัน โอ้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้อันพุงปลาขอพุงปลาช่อนพี่น้อง พุงปลาช่อนเนาะพี่น้อง พี่อ้วนกัน ครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยพี่พี่น้องเอ้ยลอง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 ดูว่ามันจะแซ่บบ่ พี่อ้วนชิมดูกันอร่อยอยู่ แซ่บ อู้เด้อพี่น้องก็ข้าวสวย ผักกาดพี่น้องเอามาแก้ม อาหารเที่ยงพี่น้องวันนี้แดดร้อนๆเลยพี่น้อง มาทางไกลทางไกลพี่น้องมาชิมนะพี่อ้วน โอ้แซ่บๆ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มีพุงมีตับพี่น้อง ตับปลาช่อน โอ้แซ่บของเขาตลอดพี่น้อง อืม ใส่เครื่องแน่นๆเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องแน่นๆเด้อพี่น้อง มันจะไม่คาว มันจะแซ่บมากพี่น้อง อืมรางวัล จะแซ่บมากเลยพี่น้อง ไม่ขมนะครับผมไม่ขมมากกว่าเถอะ ไม่ขมมากนะพี่น้อง แทบจะไม่ขมเลยเพราะว่าหนึ่งพี่อ้วน พี่อ้วนนั่นเอามาลวกต้มก่อนพี่น้องเอาเอามาลวกน้ำร้อนก่อนน้ำข้าวเขาออกก่อนพี่น้อง ขมขมเขาออกหมดแล้วค่อยเอามา อุเด้อพี่น้องเด้อตั้งอร่อย เนี่ยหน้าตาเขา สีสันสวยงามพี่น้อง ตับปลา แต่ลวกข้าวเดียวเด้อพี่น้องเด้อลวกเด้อน้ำร้อนเอาเทลงแล้วก็คนๆแล้วก็เอาขึ้นเลยแล้วก็มา ใส่เครื่องแกงเลยพี่น้อง อร่อยมากพี่น้อง อืม อาหารอีสานของแท้พี่น้อง ของแท้เลยพี่น้องจดๆเลย อืมงอน อู้แมงวันหลายพี่น้องเลย เขาคงจะหอมเพื่อเรานี่แหละ อยากแซ่บน้ำกัน อืม โอ้อร่อยเว้ยพี่น้องแซ่บ ลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อลองทำดูอย่างพี่อ้วน ว่ามันจะแซ่บบ่ ว่าพี่อ้วนโกหกบ่ เอาไปลวกน้ำร้อนก่อนแล้วคือเอาตักขึ้นมาแล้วก็มัดใส่เครื่องแกง โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บนัวแซ่บนัวจวดจัดจวดจัด โอ้แมงวันจะ อืม กลางไอ้ ตะไคร้ ตะไคร้ อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ อืม ข้าวเหนียวตุ้ยข้าวเหนียวตุ้ยนี่ยังสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายมื้อนี้บ่ได้หุงข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว โอ้สุดยอด พุงปลาอันซื้อมาจากตลาดพี่น้อง พุงปลาช่อน อืม ผู้เฒ่าอย่างมักเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บเพิ่นบ่อืม อืม นี่เมฆมีแดดพี่น้องวูบวับวูบวับ มื้อนี้อย่างนี้ก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย อืม ใส่ใบหอมใส่ลูกโดดใส่ผักชีลาวโอ้ผักชี ใส่ผักชีใบมนพี่น้องผักชีลาวบ่มี ผักชีไทยหอมเพื่อนเลยพี่น้อง หายาก ปลูกยากยากพี่น้อง พุงปลาช่อนพุงปลาช่อน อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย เมนูบ้านๆนี่มันไม่คิดว่าจะแซ่บถึงขนาดนี้พี่น้อง ข้าวเหนียวเด้พี่น้องเอ้ย จำ เห็นแต่บัวเฒ่าเพิ่นเอาข้าวเหนียวแล้วจำพี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม อืมสุดยอด สุดยอดแซ่บนัว ที่แรกพี่อ้วนว่ามันมันขมเลยที่แรกพี่อ้วนไม่กล้ากิน ไม่เคยทำสักทีเนาะพี่น้อง ที่นี่ พี่อ้วนเอาไปอันต้มน้ำร้อนขึ้นต้มน้ำขึ้นแล้วก็เอา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ เอาลงไปลวก หายขมเลยพี่น้องเลยเอามาทำอย่างนี้โอ้สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บมัน มันพุงปลา ใส่ปลา อืม เยี่ยม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาละครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะสวัสดีครับผม